ครับสวัสดีครับ วันนี้ก็มี CB500X นะครับ ปี สองพันสิบเก้า ยี่สิบ นะครับ เป็นเป็น Gen สองนะครับ ก็มา service โช้คหน้านะครับ โช้คหน้าสปริง Ohlins นะครับ อันนี้ใช้ไปก็ใกล้ๆ สองหมื่น โลนะครับ ลูกค้าก็ให้ความใส่ใจนะก็เลยนำมา service นะครับ ทั้งโช้คหน้าและโช้คหลังนะครับ คันนี้ก็ติดตั้งกับทาง shop เราไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Ohlins ตัว sub tank นะครับ ตัวนี้เป็นสปริงใหญ่นะครับ หายากนะครับ ตอนนี้สปริงใหญ่หายากมากนะครับ เพราะว่ารถมันเลิกผลิตไปแล้วนะ เป็น gen ที่สองก็ตกรุ่นนะครับ โช้คก็เดี๋ยวนี้ก็เป็น gen ใหม่ก็จะเป็นตัว เอช โอ สองหนึ่งหก นะครับ ก็จะไม่มี sub tank นะครับ ราคาก็จะย่อมเยาลงนะครับ เดี๋ยวเราทำโช้คหน้ากันก่อนนะครับ ครับนี่ก็เป็นโช้คหน้าที่เราเซ็ตน้ำมันของ Ohlins มานะครับ สปริง Ohlins น้ำมัน Ohlins นะครับ จะเห็นได้ว่าแม้ว่าเราจะใช้งานมาเป็นหมื่นกว่ากิโล สองหมื่นโลแล้วนะครับ น้ำมันโช้คก็ยังคงสภาพนะครับ ยังมีค่าความหนืดของน้ำมันโช้คเหลืออยู่นะครับ ไม่เป็นขี้โคลนนะครับ เราเลือกใช้แบบนี้ก็ให้ลูกค้าตัดสินใจเอานะครับ การที่เราเพิ่มเงินอีกนิดนึงแต่ได้คุณภาพขนาดนี้ผมว่ามันมันคุ้มค่านะครับ เห็นไหมฮะ นี่คือน้ำมันโช้คนะครับ น้ำมันโช้คก็ยังคงสภาพค่าค่าความหนืดความอะไร อย่างเงี้ยถามว่าใช้ได้ไหมจริงๆเราก็ยังใช้ได้นะครับ แต่ว่าเจ้าของรถนะครับ หรือว่าผู้ขับขี่ที่ติดตั้งโช้คสปริงของ Ohlins เข้าไปเนี่ยคือคนที่ใส่ใจในเรื่องของความนุ่มนะครับ ความหนึบนะครับ ประสิทธิภาพในการทำงานของโช้คนะจะดีนะครับ ถ้าเราดูแลนะครับ อย่างใกล้ชิดแบบนี้นะครับ ถึงอายุปุ๊บเราเปลี่ยนนะครับ ประสิทธิภาพก็จะเต็มร้อยนะครับ เหมือนใหม่อยู่ตลอดเวลานะครับ เดี๋ยวเราทำการทำความสะอาดนะครับ โช้คสปริงนะ อันนี้ก็เป็น preload tube นะครับ ของของ Ohlins นะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำมันเก่ากับน้ำมันใหม่นะครับ แตกต่างกันนะครับ ในแง่ของสีแล้วก็ค่าค่าความหนืดนะครับโช้คเมื่อใช้ถึงอายุแล้วนะครับ ความหนืดมันก็จะค่อยๆลดน้อยถอยลงนะครับ ถ้าเราทำการ service ได้ได้บ่อยนะครับ ได้ตามอายุนะครับ โช้คก็จะคงประสิทธิภาพความหนึบนะครับครับนี่ก็เป็นโช้คที่เรา setting เรียบร้อยนะครับ สปริง Ohlins น้ำมัน Ohlins นะนำการติดตั้งในแผงคอนะครับ ไขด้วยมือเรียบร้อยทั้งบนล่างนะครับ ก็ทำการไขด้วยประแจ torque อีกทีหนึ่งนะครับ ครับในส่วนของน็อตแผงคอบนนะครับ พื้นที่ก็จะค่อนข้างจำกัดฮะเราก็จะใช้ลูกบล็อกเข้าไปไขไม่ได้ แล้วก็จะใช้เครื่องมือพิเศษนะครับ หน้าตาจะประมาณนี้นะครับ เหมือนประแจปักตายนะครับ ตัวนี้เรียกว่าคาวฟุตนะครับ ก็ทำการไข torque นะครับ เข้าได้นะครับ เพราะว่ามันมันผอมกว่าลูกบล็อกนะครับ เวลาใช้ก็จะสวมเข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการไขนะครับ